วันที่ 5 กันยายน 2567 เวลา 19:35 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกา ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 11 ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงแรมแมนดารินโอเรียนทัลนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา โดยมีนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยรองผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และผู้ที่เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงเยี่ยมชมงาน Unveiling Thailand Charm A 2024 Showcase ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงาน Unveiling Thailand Charm A 2024 Showcase and the Royal Gala Night ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.จัดขึ้น เพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์สินค้าทางการท่องเที่ยว และบริการคุณภาพของประเทศไทย นำเสนอประสบการณ์การท่องเที่ยวที่หลากหลายและน่าจดจำซึ่งจะช่วยให้นักท่องเที่ยวเห็นคุณค่าของการเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทย ภายใต้กลยุทธ์ Must Do in Thailand ในรูปแบบกิจกรรมโชว์เคส แบ่งออกเป็น 5 โซนได้แก่ Must Taste นำเสนอช็อกโกแลตที่ได้แรงบันดาลใจจากวัตถุดิบไทยและขนมหวานไทย เช่น ชาไทย ข้าวเหนียวมะม่วง กล้วยคาราเมล มะกรูด มังคุด และลิ้นจี่ ในการผสมผสานเทคนิคสมัยใหม่เข้ากับรสชาติไทยดั้งเดิม Must Try นำเสนอการรำไทยในรูปแบบ Dancersize ผ่านไทยฟิตที่พัฒนาการรำไทยและจริตของนาฏศิลป์ไทยเข้ากับการออกกำลังกาย โดยคำแนะนำจากแพทย์และนักวิทยาศาสตร์การกีฬา ด้วยท่าทางที่มีความสร้างสรรค์ทันสมัย และส่งเสริมสุขภาพร่างกาย Must Buy นำเสนออุตสาหกรรมแฟชั่นของประเทศไทย และความตั้งใจในการส่งเสริมชุมชนไทยที่มีความโดดเด่นด้านหัตถกรรม โดยแบรนด์พิพัชราได้จัดแสดงคอลเลกชันผ่านการใช้พลาสติกรีไซเคิลนำนวัตกรรมเปลี่ยนฝาขวดพลาสติก โดยการปั๊มออกมาเป็นแผ่นเล็กๆที่มีสีสันสวยงาม และยังเป็นเอกลักษณ์จากลวดลายที่แตกต่างกันไปตามสีเดิมของพลาสติกชิ้นนั้น มาผลิตเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย สะท้อนถึงงานฝีมืออันประณีตและลวดลายไทยร่วมสมัย โทนสีได้แรงบันดาลใจจากดอกไม้เขตร้อนและผ้าไหมไทย ที่ช่วยลดปริมาณขยะพลาสติก โดยเน้นความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม Must See นำเสนอผลงานอาร์ตผ่านเทศกาลและวัฒนธรรมไทย ที่ใช้เทคนิคจิตรกรรมฝาผนังแบบดั้งเดิมในรูปแบบขนาดเล็ก ด้วยการสกัดสีจากวัสดุธรรมชาติวาดลงบนแผ่นไม้สัก และ Must Seek นำเสนอเมืองน่าเที่ยว เช่น เชียงราย สตูล และชุมพร ผ่านประสบการณ์ Virtual Reality ให้ความรู้สึกเสมือนได้ไปเที่ยวจริงๆ โดยเมืองต่างๆ ยังมีความโดดเด่นเรื่องการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยให้ความสำคัญ การส่งเสริมการท่องเที่ยวประเทศไทยเป็นหนึ่งในเสาหลักของเศรษฐกิจไทยที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศไทย เพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันและดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันซึ่งเป็นตลาดระยะไกลที่มีศักยภาพและเป็นตลาดนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อสูง โดยสถิตินักท่องเที่ยวสัญชาติอเมริกันเดินทางเข้าประเทศไทยในปี 2567 ตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 21 สิงหาคม มีจำนวน 632,378 คน ซึ่งการกำหนดกลยุทธ์การประชาสัมพันธ์และการตลาดที่มีประสิทธิภาพจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวประเทศไทยให้เป็นที่รู้จักและเป็นที่นิยมมากขึ้นโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน